มาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับไลฟ์สดนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะ ทุกวันจันทร์วัน พุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นแบบนี้เวลาเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับยีน BREYTON SURE คนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่อ้นเขาติดภารกิจนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ ฟังยีนพูดไปเพลินๆไปเลยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ลูกค้าดูเช่นเคยนะคะ ก็มีรถเข้าใหม่มา 2-3 คันเลยวันนี้ ถ้าใกล้ขนาดนี้ก็สิงได้เลยนะคะ ไปดูคันแรกกันเลย พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยินด้วย มันแชร์ได้ไหม นะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยินด้วยนะคะ ทุกคันเนี่ยยินก็รีวิวไว้แล้วในช่องทาง YouTube สามารถไปดูได้แล้วก็กดไลค์ให้ยินด้วยนะคะสำหรับคันแรกเลยที่เข้ามาใหม่นะคะ Mercedes-Benz A 200 นะคะ AMG คันนี้ Dynamic ด้วยเป็นแบบโฉม W177 ค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับเฉดสีขาวที่เป็นสียอดนิยมเลย คันนี้เขาเป็น A-Class ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ได้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วย ถ้าเป็นตัวที่แบบ ก่อนหน้านี้เขาจะยังไม่มีเป็นเบาะไฟฟ้านะคะลดราคา 2 ล้านแต่ยังไม่มีเบาะไฟฟ้า แต่คันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยในราคาเพียงแค่ 1,159,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2020 จดทะเบียน 2021 ปีใหม่ไม่น้อย คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 88,000 โลเท่านั้นเอง 88,000 โลนะคะ ราคา 1,159,000 เท่านั้นเลย แล้วได้ออปชั่นที่แบบจัดเต็มมากๆ ด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคันนะคะ กระจังหน้า Diamond Grille ระบบไฟ LED High Performance ค่ะ ล้อแม็กเนี่ยขอบ 18 นะคะ เป็นล้อ AMG แบบ 5 ก้านคู่ค่ะ มาเลยค่ะ มารับชมภายในกันต่อ ไปอยู่ฝั่งโน้น รถสวยมากขอบคุณค่ะ พี่รุ้งทำนะคะ รถสวยแล้วคนสวยไหมคะ อุ้ยขอโทษค่ะ รถสวยนะคะ คู่กับคนสวยๆ คู่กับคนหล่อๆ คันนี้ใครขับก็สวยหล่อโดดเด่นแล้วได้ในราคาที่ถูกมากๆ สามารถจับต้องได้นะคะ แล้วพี่ดูออปชันที่มันจัดเต็มขนาดนี้ ในราคาแค่1,159,000 บาทเนี่ยดู เบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะ AMG Interior Package นะคะ เป็นเบาะหนังสลับผ้า Alcantara เราเดินด้ายตะเข็บสีแดง ให้ความแบบสปอร์ตและหรูหรามากๆนะคะ ระบบไฟ Ambient Light เนี่ยสามารถปรับเฉดได้เลยนะคะ โดดเด่นมากๆ เข้ามาเนี่ยโดดเด่นด้วยไฟ Ambient Light ก่อนเลยนะคะพวงมาลัย multifunction แบบใหม่สปอร์ตท้ายตัดนะคะ แล้วก็มี Touch Control มาให้ด้วยเนี่ยควบคุมหน้าจอได้เลย นี่นะคะ ควบคุมหน้าจอมาตรวัดได้เลยนะคะ ผ่านพวงมาลัยเลยค่ะ แล้วคันนี้เขาก็มี paddle shift มาให้นะคะ เป็นเกียร์คอ7 speed ด้วยแล้วดูอย่างที่ยินบอกไปเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ ปรับได้เลย แล้ว memory ได้3ตำแหน่งด้วยนะคะ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะยังไม่มีไฟฟ้านะ ถึงมีแค่ข้างคนขับข้างเดียว แต่อันนี้คนนั่งเขาก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคาที่ย่อมเยาและจับต้องได้อย่างที่ยินบอกไป หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอแบบ wide screen นะคะ 10.25 นิ้ว ติดกันเลย ติดกันเลยนะคะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธค่ะ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มี Navigator ในตัวด้วยนะคะ มาพร้อมกับ Touchpad เอาไว้ควบคุมหน้าจอได้เลยค่ะ นะคะ หรือว่านี่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mercedes Me Connect ก็ได้เอาไว้สั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะ โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยจะมีด้วยกัน 4 โหมดค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode นะคะ สามารถเลือกขับได้เลย ถ้าพี่อยากประหยัดประหยัดน้ำมันเนี่ย ก็เลือกขับเป็นโหมด Eco Comfort ได้นะคะ หรือว่าพี่ต้องการความเร็วแรง เลือกขับโหมด Sport แล้วก็ Individual Mode ได้เลยนะคะ เร็วแรงมากๆ เขาก็มาพร้อมกับแรงม้าที่แบบว่าสูงอยู่เหมือนกันนะคะ อยากจะพูดถึงสภาพของเบาะนิดนึงนะคะ พี่ดูเลยพี่แพนดูข้างหลัง เบาะไร้ตำหนิสภาพสวยมากๆนะคะ เบาะผ้าเนี่ยดูแลยากนะ แต่คันนี้คือไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยดำเลย ไม่มีแบบว่า ตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพเนี่ยเทียบเท่ากับป้ายแดงเลยยังใหม่มากๆ แล้วเลขไมล์ก็น้อยเพียงแค่ 88,000 โลเท่านั้น ในราคาเพียงแค่ 1,159,000 บาท คันนี้ ดาวน์ 0%นะคะ ผ่อนเพียง 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนชิลๆหรือว่าพี่ต้องการ อยากผ่อนน้อยกว่านี้นิดนึง พี่สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้ 10% 20% ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นราคาที่แบบชิลมากๆ ผ่อนในราคาแบบหมื่นกว่าบาทเท่ากับผ่อนรถญี่ปุ่นเลย แต่พี่ได้ขับ BENZ อ่ะ พี่ได้ขับ BENZ ขนาดนี้นะคะ เรียกได้ว่าย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคากับสภาพแบบนี้นะคะ พี่สามารถเข้ามาดูรถจริง ๆ ได้นะคะ ที่โชว์รูมของเรา โชว์รูมของเราเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะเลยพาซิโอกาญจนามาประมาณ 300 เมตร จะอยู่ทางซ้ายมือ พี่สามารถ search ใน Google Map ได้เลยว่า BREYTON SURE นะคะ ก็มีแค่สาขานี้สาขาเดียวนะคะ เราเปิดมานานมากกว่า 7 ปีนะคะ แต่ผู้บริหารของเราเนี่ยเขาซื้อขายรถเนี่ยมามากกว่า 30 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ รู้เรื่องรถทุกอย่างเนี่ย เยอะมากๆนะคะ ซื้อรถเนี่ย พี่ไว้ใจได้เลย เราซื้อแต่รถที่มีคุณภาพรถคุณภาพดีนะคะ เพราะว่าผู้บริหารเราเนี่ยผ่านประสบการณ์มามากกว่า 30 ปี แล้วพี่ซื้อรถกับเราไว้ใจได้เลยเรามีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะคะ เป็น warranty ซ่อมศูนย์ให้ทุกคัน อย่างเช่น BENZ คันนี้ พี่ได้ warranty ซ่อมศูนย์ไปก็เข้าศูนย์ Mercedes-Benz ได้ทั่วโลกขออภัยค่ะ ทั่วประเทศนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ พี่ไม่ต้องกังวลแล้วเราอ่ะ ตรงนี้เราไม่ได้เช่าอยู่นะคะ เราซื้อตรงนี้เลย เราอยู่มามากกว่า ถ้าเราขายรถไม่ดีอ่ะลูกค้าก็กลับมาว่าเราได้มันเสียชื่อเสียงนะคะ เราไม่มีทางที่จะขายรถไม่ดีแน่นอน รถของเราผ่านการตรวจของ จาก บริษัท Good Inspection มาแล้วด้วยนะคะ เป็นบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เราจ้างเขาเนี่ยมาตรวจ เช็คสภาพรถให้ทุกคันเลยนะคะ แล้วเราก็ผ่าน 5 ดาว ไม่ว่าจะเป็นการโครงสร้างสภาพรถทุกอย่างได้ 5 ดาวเต็มหมด เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจในแบรนด์ BREYTON SURE ได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูท้ายรถกันต่อ ท้ายรถของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะคะ ดีไซน์มาสวยเท่มากๆเลย แล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะ 4 จุด แล้วก็เป็นชุดแต่ง AMG นะคะ ท่อคู่โครเมียมนะคะ สปอร์ต มากๆ ด้านในเนี่ยเขาก็จะได้มาแบบว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เขาจะยาวไปถึงด้านในนะคะ หรือว่าจะกดพับเบาะได้จากตรงนี้เลยนะคะ สามารถพับได้แบบสองฝั่งเลยนะคะ ก็สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้เลย สบายๆนะคะ จุของได้แบบ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆหนึ่งได้2ใบเลยนะคะ ไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อเลย อยู่คนเดียวอ่ะ คันนี้เนี่ยสวยพร้อมใช้งานแล้วได้เป็นสีขาวสียอดนิยมเลย ซื้อไปนะคะขับเบื่อๆเอามาขายต่อราคาก็ไม่ตก เพราะว่าเป็นสีที่ใครๆก็ตามหาสีนี้นะคะ เป็นสีที่แบบ ยอดฮิต <laughs> ยังไงแสน คันนี้ก็ได้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะคะ 1,332 ซีซี 163 แรงม้า แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะคะ อย่างที่ยินบอกไปคันนี้ออกรถ0 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 19,000 บาทเท่านั้น นะคะ ถามตากล้องเราได้เลย ตากล้องเราขับอยู่นะคันนี้ขับดีช่วงล่างแน่นนะแสนนี่ขับดีช่วงล่างแน่นเขาเหยียบ200ยังไม่กระทบกระเทือนเลยค่ะพี่จริงๆเขาขับอยู่เนี่ยขนาดเป็น ตากล้องอยู่ที่ยังซื้อคันนี้ขับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขับดีแน่นอนคันนี้ สรุปราคานิดนึงเราขายเพียงแค่ 1,159,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะพี่อ้อห้างอยู่ที่ 2,150,000 บาทนะแต่วันนี้มาซื้อที่ BREYTON SURE เหลือเท่านี้เลยนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 082-856-0000 หรือว่า @ADD9999 ได้เลยค่ะ ไปกันต่อ มีคอมเมนต์ไหม สวัสดีครับน้องยีนสวัสดีค่ะพี่ชานชัย FC BREYTON SURE นะคะ คันไหนคันไอ้นี่ใช่ไหม เสียงหนูแตกไหมอ่ะวันเนี้ย คันนี้เลขไมล์ครับเลขไมล์อยู่ที่ 88,000 โลนะคะเลขไมล์ 88,000 โลค่ะราคา 1,159,000 บาท
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ
เปิดดูเลยไหม
ทำไมอ่ะ
เอา
โอ้ คันนี้ ใหม่มากๆคันนี้ยินยังไม่เคยขึ้นมาเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่จะได้ดูไปพร้อมๆกับพี่ๆเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะพี่อ้วนเพิ่งไปขับมาวันนี้เลยดู หน้าจอยังไม่ได้แกะสติกเกอร์เลยนะพี่สามารถแกะได้เป็นคนแรกเลย นะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะ ใหม่มากๆหนูขออนุญาตดูโทรศัพท์นิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่แบบชัดเจนคันนี้เขาเป็น Mercedes-Benz C220 AMG Dynamic ค่ะโฉม W206 นะคะตัวรถภายนอกเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะพี่ๆเป็นรถปี 2022.2022 เลยปีใหม่มากๆไม่น่าแหละสติกเกอร์เขายังไม่ได้ถอดเลยนะคะ แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่โอ้โห เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์อยู่ที่ 21,000 โลเท่านั้นค่ะพี่ๆปี 2022 เลขไมล์ 21,000 โลไม่ใหม่ได้ยังไงก่อน ราคานี้เลยใช่ไหม ราคาที่อยู่ในนี้เลยนะ หนูบอก warranty ก่อนคันนี้ยังมี warranty ซ่อมศูนย์ BENZ นะคะ4 ปีไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะหมดวันที่ 29 เดือน 6 ปี 2026 ค่ะยาวๆเลยนะคะ โอ้โหคันนี้เป็น rare item ด้วยปัจจุบันเนี่ยเลิกผลิตเครื่องดีเซลไปแล้ว จริงๆอ่ะเขาเลิกผลิตปัจจุบันนี้เลิกผลิตเครื่องดีเซลไปแล้วนะคะ แล้วคันนี้ได้เป็นเครื่องดีเซล 4 สูบ 2,000 ซีซีนะคะ 200 แรงม้าเลย ถือว่าพี่ได้คันนี้ไปอ่ะเป็น rare item สุดๆไปเลย พี่จะไปหาซื้อมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยพี่ไม่ได้เครื่องดีเซลนะ เครื่องดีเซลเนี่ยมันดีที่มันประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วเครื่องทนทานเราใช้เป็น 10 ปีอะรถก็ยังอยู่ในสภาพเดิมจริงๆเขาเสื่อมได้ไม่เสื่อมสึกหรอเนี่ยแค่นิดหน่อยเองสำหรับแบรนด์ Mercedes-Benz นะคะ เท่าที่ยินสัมผัสมาถึงจะเป็นรถเก่าเนี่ยรถปีเก่าๆมากๆแบบ 10 ปี 20 ปีเขาก็ยังดูเป็นใหม่ในความของ Mercedes-Benz นะคะ ถ้าเทียบกับแบรนด์ BMW อะไรเงี้ยหนูว่าแบรนด์เนี้ยเขาแบบว่า ยัง เขาไม่ค่อยโทรมไม่ค่อยซุดไม่ค่อยโทรมแล้วเบาะปรับได้แบบไฟฟ้านะคะ เหมือนนวดเลยอ่ะ เบาะข้างในเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็นโทนสีดำนะคะเบาะไฟฟ้าสามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่งเลยค่ะ เครื่องเสียง Burmester รอบคันพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ 2 ก้านแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หนูรีวิวมาเนี่ยคันนี้ยังเป็นพวงมาลัยที่แบบดีไซน์ไม่เหมือนใครเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นมี paddle shift มาให้ด้วยแล้วก็เป็นเกียร์คอ 9 speed ด้วยค่ะ หน้าจอตรงนี้เหมือน iPad เลยนะคะ ขนาดใหญ่มี Navigator ด้วยแอร์เนี่ยสามารถปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวา เข้ามาสิ
เข้าไปเลยเหรอ
เข้ามาเร็ว มันร้อนอะ <laughs> นี่เลยนะคะ เท่ากับ iPad Pro iPad ธรรมดาไม่ใช่ iPad Pro ขนาดใหญ่นะคะเนี่ยแอร์สามารถปรับแยกอุณหภูมิได้เลยนะคะ ซ้ายขวาได้เลยแล้วดูเปิดแบบนี้แบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ทุกอย่างแบบพรีเมียมมากๆนะคะ หน้าจอยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ทุกอย่าง แล้วดูดีไซน์ตรงคอนโซล เก๋ไก๋ไม่เหมือนใครหรูหราพรีเมียม luxury car รวมอยู่ในคันนี้คันเดียว คอนโซลกลางเขาตกแต่งมาพร้อมกับ piano black นะคะ มีที่ช่องวางแก้วน้ำมาให้ มี wireless charge มาให้ด้วยนะคะ คันนี้มาครบทุกอย่างเลย เครื่องเสียง Burmester นะคะ เบาะสวยมากๆ ไร้ตำหนิทุกอย่างเลย เพราะว่าคันนี้เขาเลขไมล์เพียงแค่ 21,000 โลเท่านั้นเอง คันนี้เข้ามาพร้อมกับระบบ Power EQ ด้วยนะคะ เป็นไฮบริดเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ดีเซลล้วน
ดีเซลล้วนใช่ไหม แต่เขาก็มีระบบ Power EQ มาให้ด้วยนะคะ สวยหรูหราหนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไฟ Ambient Light มีมาให้สามารถปรับเฉดได้ถึง 64 สีเลย แล้วด้านบนเขายังมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof อีกด้วยนะคะ นี่โอ้โหด้านหลังเขาก็มีมาให้ด้วยนะคะซันรูฟยาวไปถึงด้านหลังเลย สวยเก๋ดีไซน์มาแบบว่าหรูหราพรีเมียมไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เอ๊ะเปิด <laughs> หนูว่าชอบมีปัญหากับ
Test test
<laughs> เปิดยังไงอ่ะ ชอบมีปัญหากับซันรูฟตลอดเลย
แค่เลื่อนเฉยๆอืม
สัมผัสเอาเหรอ โอ้โหซันรูฟเปิดได้แบบระบบสัมผัสพี่ๆหนูยังเปิดไม่เป็นเลยคันนี้มันหรูหรามากๆสำหรับหนูนะคะ นี่สัมผัสได้เลยพี่ไม่ต้องแบบว่ากด แค่สัมผัส ทัชสกรีนค่ะก็เปิดปิดได้แบบระบบไฟฟ้าหรูหราพรีเมียมในราคาแค่ หนูยังไม่บอกราคาเลยเดี๋ยวหนูบอกราคาให้ โอ้โหพี่ๆ2,259,000 บาทเท่านั้น หนูไม่อยากพูดดังเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเรารู้กันแค่นี้กี่คนดู กี่คนดู เรารู้กันแค่นี้พี่อย่าบอกใครดังนะ2,259,000 บาท มีวารันตี4 ปีไม่จำกัดระยะทางพี่อย่าบอกใครนะ พี่จองมาตอนนี้เป็นคนแรกไม้หนึ่งเลย5,000 5,000อย่าบอกใครนะถ้าเป็นเซลล์เขาให้จอง10,000นะพี่จอง 5,000 บอกว่าหนูบอกมานะ <laughs> และไอเทมขนาดนี้ 2,259,000 รู้กันแค่นี้ รู้กันแค่นี้นะคะ โอ้ยหนูไม่รู้จะพูดยังไงดูดิสติกเกอร์ยังไม่ได้นี่ใหม่มากๆสามารถเชื่อมต่อกับมือถือเราได้เลยนะคะสั่งงานด้วยระบบเสียงด้วยระบบมือได้หมด โอ้ หรูหรามากๆเลยอุ้ยเบาะนวดไฟฟ้าหรือเปล่าเบาะเขามีระบายอากาศนะคะลมเย็นโอ้ตัวนี้หลังหนูเย็นมาก นะคะนี่ <laughs> ใครทำอะไร ไลฟ์คนเดียวบ่อยๆครับจะได้เก่งๆขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ชันชัยถ้าหนูพูดอะไรผิดไปหนูขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าหนูเป็นมือใหม่ทำงานได้ประมาณ4 เดือนนะคะถ้าหนูพูดอะไรผิดก็เอ็นดูหนูด้วยนะ <laughs> โอเค สวยไร้ตำหนิถ้ามีตำหนิน่ะ สามารถมาว่าตากล้องหนูได้เลยนะคะ ไปดูด้านหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวหนูพาไปชมด้านหน้า คันนี้เขาก็จะมาพร้อมกระจังหน้านะคะที่เป็น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบใหม่นะคะ อันนี้เขาเรียกกระจังหน้าแบบอะไรอ่ะ ใช่หรอ คันนี้เขาก็เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะมันก็จะไม่เชิง diamond grille นะมันจะเป็นแบบว่า ดีไซน์ใหม่ เป็นแบบ pattern grille นะคะ ไฟเนี่ยจะเป็นไฟ LED High Performance ค่ะชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะคะเป็นชุดแต่ง AMG รอบคัน แล้วคันนี้อย่างที่ยินบอกไปเขาได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย4สูบนะคะ 2,000 ซีซี 200 แรงม้าเลย บิดได้แบบสบายๆนะคะเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานเลยค่ะเรารับประกันเลยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ไม่แท้แน่นอนนะคะไม่มีกอไม้แน่นอนค่ะเรารับประกันเลยแล้วรถสวยสภาพดีขนาดนี้ในราคาแค่ 2,259,000 บาทเท่านั้นไมล์ 21,000 ค่ะ รถปี 2022 โคตรใหม่มากๆเลยนะคะได้เป็นราคาคุ้มๆมากๆเลยอันนี้ยินไม่แน่ใจว่าค่าตัวออกใหม่เขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะแต่ยินคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า 4M นะคะ อันนี้ยินก็ยังไม่ได้หาข้อมูลเลยเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลยนะคะหนูก็มาไลฟ์ให้พี่ชมเป็นคนแรกๆเลยนะคะในคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้พี่ได้ชมเป็นคนแรกเลยยังไม่ได้ไลฟ์สดในช่องทางไหนเลยสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พี่ดูได้เลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขาประหยัดน้ำมันมากๆแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่แบบทนทานนะคะประหยัดน้ำมันใช้งานได้ทุกวันเลยค่ะ สวยใหม่เอี่ยมสำหรับใครที่กำลังเล็งแล้วก็ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ Mercedes-Benz C220 DMG Dynamic นะคะก็เป็นโฉม W206 คันนี้ในราคาเพียงแค่ 2,259,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ไปคันไหนกันต่อ คันนี้อะไรอ่ะ เหรอไลฟ์ไปแล้วเนาะ มีพี่ๆอยากดูคันไหนไหมคะ อ้าวคันนี้กุญแจยังอยู่ คันนี้ก็เป็น E 220 E เนาะเป็น E 220 E จริงๆเรามี2คันนะคะมีสีเทาด้วยแต่ สีเทาเนี่ยเราขายไปแล้วนะคะ เหลือแค่สีขาวเลย สียอดนิยมเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2021 จดทะเบียน 2022 ค่ะเลขไมล์อ่ะวิ่งมาไม่เยอะเลยเพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะเป็น AMG Sport รอบคันเลยชุดแต่ง AMG นะคะไฟหน้าเป็นแบบ ไฟหน้า LED High Performance นะคะ Daytime Running Light มีหมดค่ะ คันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะล้อแม็ก AMG ค่ะ ขนาด 19 นิ้วค่ะ พี่มารับชมภายในกันเลย คันนี้กุญแจไม่อยู่นะคะ ขออภัยข้างในเนี่ยเขาก็จะได้มาพร้อมกับ เบาะหนังนะคะ สีดำค่ะ มีรูระบายอากาศนะคะ สามารถปรับลมเย็นได้นะคะพวงมาลัยแบบใหม่นะคะ multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift คันนี้เป็นเกียร์คอ9 speed ค่ะ หน้าจอกลางเนี่ยกับหน้าจอมาตรวัดนะคะ ติดกันเลยแบบ wide screen นะคะ ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วเลยค่ะ สามารถ touch screen ได้มีระบบนำทางนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ ไฟ Ambient Light เนี่ยมีมาให้ถึง 64 สีเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ มีมาให้ครบเลย เบาะไฟฟ้า Memory ได้ 3 ตำแหน่งนะคะ Touchpad มีมาให้ คอนโซลเนี่ยก็ตกแต่งมาพร้อมกับ piano black นะคะ สีดำเงาสวยหรูหรามากๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นเบาะที่ใหญ่มากๆ นั่งสบายนะคะ แล้วก็มีใครที่มีเด็กมีคาร์ซีทนะคะเขาก็มีที่เสียบคาร์ซีทให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ คันนี้หรูหรามากๆนะคะ ไมล์40,000 ราคาเพียงแค่ 2,559,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็น E-Class ที่ ยอดฮิตยอดนิยมเช่นกันนะคะ มีลูกค้ามาดูเยอะมากๆ แต่ลูกค้าเขาอาจจะติดตรงที่เครดิตนะคะ ที่ไม่ผ่านจริงๆคันนี้จะไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ติดอยู่ที่เครดิตลูกค้านั่นเองนะคะ คันนี้เขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเหมือนกัน 4 สูบ 2,000 ซีซี 194 แรงม้าค่ะ warranty ศูนย์ warranty ศูนย์ ก็มีนะคะ คันนี้มี warranty ศูนย์ให้นะคะ ด้านหลังเปิดได้ไหมอะถ้าไม่มีกุญแจ เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ด้านในเนี่ยสามารถจุสัมภาระได้แบบจุกๆ สบายๆเลยนะคะ เขายาวไปถึงด้านในเลย แล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ แบบอิสระเลย สวยสภาพดีนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้ากล้องทุกอย่างมีมาให้นะคะ ด้านหลังเซ็นเซอร์ ครบทุกอย่างเลยค่ะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 2,559,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจคันไหนสามารถถามมาได้นะคะ ขอบคุณทั้ง 102 ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวหนูไปให้อีกสักคันหนึ่ง คันนี้ไลฟ์ไปแล้ว เป็นคันนี้ไหม คันนี้มาทางค่าย BM กันบ้างนะคะ คันนี้ก็เป็น BMW X1 นะคะ 20D M Sport F48 ค่ะ ตัวรถเขาจะเป็นสีเทานะคะ มาพร้อมกับ ตัวใหม่ MCI Minor Change นะคะ คันนี้ก็เป็น LCI ด้วยนะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบใหม่ที่แบบใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีสีสันตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ ไฟเนี่ยก็เป็นไฟแบบ Full LED BMW นะคะล้อแม็กค่ะขนาด 19 นิ้วนะคะ โหลายสวยมากๆเลยนะคะ เข้าไม่ได้ นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ราคาเพียง 1,299,000 บาทเท่านั้นเป็นรถปี 2021 นะคะ 1,299,000 บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 100,000 โลนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ถ้ายินพูดผิดประการใดยินขออภัยด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ยินไลฟ์คนเดียวนะคะ ปกติจะมีพี่อ้นด้วยนะคะ แล้วใครที่อยากมาซื้อรถสวยๆกับเราแล้ว ยังไม่มีป้ายทะเบียนใส่นะคะ เพราะว่าบางคันเนี่ยลูกค้าเจ้าของเดิมเขาขอคืนนะคะ พี่ก็สามารถซื้อป้ายทะเบียนกับเราใส่รถสวยๆได้เลย มีรถสวยๆแล้วก็ต้องมีป้ายสวยๆด้วยนะคะ นี่เลย ป้ายประมูลนะคะ ป้ายประมูลของเรามีมากกว่า 2,000 ป้ายนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 35,000 บาทเท่านั้นนะคะ ป้ายสีม่วงนะคะ จะเป็นของรถเก๋ง ส่วนป้ายสีฟ้าเนี่ยเป็นของรถตู้เราก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 4 หลักเท่านั้นเอง แล้วเราก็ยังมีป้ายกระบะที่เป็นสีเขียวนะคะ ราคาเริ่มต้นถูกมาก 2,900 เท่านั้น 2,900 พี่ก็ได้ ป้ายเก๋ๆป้ายประมูลไปใส่แล้วนะคะ ทำไมเราถึงต้องซื้อป้ายประมูล เวลาเรามีรถสวยๆเราใส่ป้ายประมูลเนี่ย คนเขาก็จะมองละอุ๊ยดูมีตังค์ดูมีตังค์ป้ายเนี่ยซื้อมาเป็นล้านหรือเปล่า จริงๆเราซื้อในราคา 30,000 กว่า นึกออกไหมคะ มันเพิ่มความสวยความหรูหราให้กับรถเราไปได้ไปอีกระดับด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูป้ายสวยๆเนี่ยที่ benthabien.com นะคะ www.benthabien.com ได้เลยนะคะ นะคะ หรือว่าพี่อยากเข้าไปดูรถคันไหนก็สามารถดูได้ที่ www.breytonsure นะคะ BREYTON Sure ได้เลยยีก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางฝากกดไลค์คลิปให้ยินด้วยนะคะ ที่ยินรีวิวไป วันนี้พูดอะไรผิดไปขออภัยด้วยนะคะ วันนี้หนูไลฟ์คนเดียว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ กับยีนกับพี่อ้นนะคะ ในวันพุธนะคะแล้วเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ